สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News เกิดอะไรขึ้น ครูไพบูลย์แต่งหญิง แต่สวยปังมาก เรียกได้ว่าเปลี่ยนตัวเองและมีคอนเทนต์มาเสิร์ฟแฟนๆตลอดจริงๆสำหรับครูไพบูลย์แสงเดือนนะคะ หลังจากที่หันมาดูแลตัวเองเข้าฟิตเนส ฟิตรูปร่าง และอวดหุ่นแซ่บ ลงโซเชียลอยู่บ่อยๆนั่นเองนะคะ แถมยังเป็นอีกคนที่ขยันขายของมาก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครูไพบูลย์ก็เพิ่งทำหมอนเต้าบูน ออกมาขายให้สาวๆได้ไปนอนกอดอุ่นหัวใจกันไปแล้ว แต่ล่าสุดก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอีกเช่นกันนะคะ ครูไพบูลย์เปลี่ยนเวแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ เพราะว่าภาพล่าสุดกับร่างใหม่ที่ลุกขึ้นมาแต่งหญิงแต่งหน้าเต็มใส่กระโปรง แต่แคปชั่นที่ครูไพบูลย์เขียนไว้ว่า ขอบคุณเรื่องราวร้ายๆที่ผ่านเข้ามาทำให้ฉันแกร่งกล้า และเป็นตัวของตัวเอง Call me Madam Bully โอ้โหนะคะ แคปชั่นก็ยังตกใจเลยนะคะ แคปชั่นก็ทำเอาหลายๆคนลุกขึ้นมาแบบ ต้องมาแบบติดตามครูไพบูลย์แล้วแหละนะคะ งานนี้บอกเลยว่าทำเอาอ่าคอมเมนต์ชาวเน็ตก็เข้ามารัวๆเหมือนกันเลย เช่นทำถึงทำจึ้งมากค่ะ แม่สวยสุดค่ะ อื้ออื้อมาถูกทางแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับนางเลิศค่ะ อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริงอะไรประมาณนี้เนาะ ว่าวอยู่ ว่าวอยู่ผู้เดียวนี่ฉันมีเพื่อนสาวติ เลิศมากแม่ ค้นพบตัวเองติ คะ คุณครูไพบูลย์หรือค้นพบตัวเองติคะสาวบูลลี่ สวยมากค่ะครู สวยอยู่เด้อ ใจสั่น ปากสวยมากค่ะ ทำถึงมากค่ะ สวยค่ะหญิง ค้นพบตัวเองแล้วใช่ไหมคะแม่ แบบใหม่ติจ้า เอื้อย ปีนี้เจ้าสิเอาผัวแม่นบ่จ้า มาถูกทางแล้วพ่อลุง ปังมากๆค่ะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่ เอฟ ซี แฟนคลับ คอมเมนต์แบบรัวๆนะคะ หรือชาวเน็ตเนาะที่ไม่เคยเห็นลุคนี้ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันแบบรัวๆเลยนะคะ ซึ่งภาพนี้นะคะที่ครูไพบูลย์ออกมาแต่งหญิงแต่งลุคสาวหวานนะคะ บางคนก็มองเป็นออกจะแนวฝรั่งเนาะซึ่งลุคของครูไพบูลย์ก็ประมาณว่าผมสีทองอะไรประมาณนี้นะคะ เห็นแวบแรกแทบจำไม่ได้เลยทีเดียวสำหรับครูไพบูลย์แสงเดือนที่ล่าสุดเนาะเจ้าตัวก็ลุกขึ้นมาแปลงโฉมเปลี่ยนลุคแต่งหญิงสวย แบบแซ่บนะคะ จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมบอกเลยว่าสลัดลุคหนุ่มมาดเข้ม เข้าฟิตเนส เข้าฟิตเนสนะคะ โชว์แบบซิกแพคไปอย่างอ่าสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้ วันนี้เนาะแอดแอดก็ก็เลยมารวบรวมภาพความสวยแซ่บของอ่านางฟ้าจูออนหรือเจ๊บูนนะคะ มาให้ชมกันบอกเลยว่าจริตจัก้านจัดเต็มไม่เบาเลยทีเดียวสำหรับ อ่าเจ๊บุลลี่หรือคุณครูไพบูลย์นั่นเองนะคะ ก็เปลี่ยนลุคเนาะ ต้องบอกเลยว่าตำนานกงยูเมืองไทยจะหายไป พร้อมเปิดตำนานบทใหม่อย่างมาดามบุนนี่สำหรับครูไพบูลย์แสงเดือนเดือนนะคะ ที่ล่าสุดก็ได้อ่าสลัดลุคหนุ่มก้ามปูมาแต่งหญิงด้วยลุคสาวหวานนั่นเองนะคะ ผมสีทองอ่าชุดออกสีโอรสโอรสสีปูนปูนปากสีส้มอ่อนๆส้มปูนสวยมากสำหรับ เจ๊บุนนี่นะคะ ซึ่งก็ ครูไพบูลย์ก็ได้มารับเชิญนะคะ ในรายการรายการหนึ่งแล้วก็มาเปิดใจเล่าช่วงชีวิตที่ตัวเองเจอมรสุมก่อนหน้าที่จะเปลี่ยนลุคจากอ่าชายหนุ่มกล้ามโตมาเป็นสาวหวานลุคสาวหวานนะคะ ก็คือเล่าถึงช่วงชีวิตเจอมรสุมดราม่าซ้ำหนักนะคะ ก็คือโสดจนสติเกือบแตก แต่กลับมาได้ทั้งยังเจอเรื่องราวที่ทำใจช้ำอีกนะคะ หลังทำธุรกิจ สูญเสียเงินนับหลายล้าน อีกทั้งยังเจอคนรอบข้างนะคะ ทักครูไพบูลย์อาจโดนทำของใส่อะไรประมาณนี้ เพราะสีหน้าหมองคล้ำผอมลงดำลงเรื่อยๆ และพร้อมเผยว่าท้อและก็ดาวมาก จนไม่สามารถทำอะไรนานหลายเดือนเลยทีเดียว บอกอ่าก่อนที่จะกล่าวปิดท้ายที่ตนนะคะ ลุกมาแต่งหญิงก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ ที่ทำให้คนดูมีความสุข เราต้องเปลี่ยนเพื่อคนหมู่มาก อันนี้เป็นคำพูดของครูไพบูลย์นะคะ ที่มาเล่าในรายการรายการหนึ่งนะคะ ก็คือประมาณว่าต้องเปลี่ยนเพื่อคนหมู่มากนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะโลกออนไลน์เรียกครูไพบูลย์มีหลายชื่อมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาดามบุญนี่เจ๊บูลตอนนี้ถือได้ว่าทางโลกออนไลน์หรือ เอฟ ซี แฟนคลับบางคนก็ลืมไปเลยว่ากงยูไปไหนแล้วนั่นเองนะคะ ก็คือจากหนุ่มก้ามปูเนาะทำไมมาเป็นสาวหวาน ครูไพบูลย์ก็เล่าว่ามันเกิดจากเพื่อนสาวของแม่เอง นี่แม่แล้วนะคะ ให้ไปลองชุดถ่ายดูหน่อยเผื่อสวยแล้วชุดที่ใส่ก็เป็นชุดผู้หญิง พอใส่ทำไมดูแปลกๆ เวลาใส่เข้าไปทำไมเดินตูดบิดอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นเองโดยธรรมชาติ ครูไพบูลย์เล่าอย่างนี้นะคะ มันก็เลยรู้สึกว่า หรือเราต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่า ยิ่งได้ทำเครื่องสำอางแต่งหน้า มันเริ่มชัดขึ้นมาแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าถ้าฉันแต่งแบบนี้ ฉันก็สวยอยู่นะ อีกอย่างมันสนุกดี เราได้ผ่อนคลายด้วย ได้แต่งตัว หรือเรารู้สึกเป็นผู้หญิงหรือเปล่า รู้สึกว่าฉันสวยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่งผู้หญิง ครั้งแรกก็จะมีความเขินไม่กล้า เพราะตอนที่เราใส่ชุดแรก ช่วงแรกนะคะ ครูไพบูลย์บอกว่าไม่ได้แต่งหน้าด้วย หน้าก็ยังดำกระด่างอะไรประมาณนี้ก็ยังเป็นผู้ชายอยู่เนาะ พอใส่ชุดผู้หญิงมันก็จะแมทกันหรือเปล่า แต่พอแต่งหน้าด้วยมันก็เข้ากันดีนะคะ ครั้งแรกที่แต่งเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ออกไปเจอผู้คน ครูไพบูลย์ก็บอกว่าจะมีอ่าเขินนิดหน่อย แต่พอมีคนชม เมื่อก่อนไปก่อนจะคือไม่ชอบเลยเนาะ เมื่อก่อนน่ะ คือหมายถึงว่าบางคนน่ะคือไม่ชอบอ่าเลยเป็นผู้ชายดูแอค แต่พอเปลี่ยนเป็นผู้หญิงดูอ่อนโยนแล้วก็สวยด้วย จริตเริ่มได้อ่าครูไพบูลย์ก็เลยบอกว่ารู้สึกมีกำลังใจในการใช้ชีวิตในโซเชียลแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ บางทีก็มีคนชมนะคะ ว่าแต่งแบบนี้แล้วดูเป็นลุคสายฝออะไรประมาณนี้เนาะ ยิ่งเวลาไปตอนที่ไปอยู่พัท- พัทยาไปถ่ายงานแล้วก็มีชุดดำที่เป็นทูพีซคนก็บอกว่าสายมาดามสายฝอเลยอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วครูไพบูลย์ยังแย้มอีกนะคะว่า เริ่มติดใจในการแต่งลุคนี้แล้วนะคะ เพราะว่าพอมาสายนี้แล้วก็ แต่ก็ยังไม่วายที่จะโดนบูลลี่นะคะ ครูไพบูลย์ก็บอกว่ายังไม่วายที่จะโดนบูลลี่นะคะ บางคนก็บอกว่าสติแตกเหรออะไรประมาณนี้โดนเมียทิ้งเหรอถึงเป็นแบบนี้ ถึงว่าแหละเมียถึงทิ้ง แต่ว่าครูไพบูลย์ไม่ได้สนใจตรงนั้นนะคะ คำบูลลี่มันทำมันไม่ได้หายหรอกเนาะ ก็เหมือนคำชื่นชม มีมาเดี๋ยวก็ไป เราจะพัฒนาตัวเองดีกว่า อันนี้เป็นความตั้งใจของครูไพบูลย์นะคะ คือไม่ต้องไปสนใจเราพัฒนาตัวเองดีกว่า อันนี้ก็เป็นคำพูดที่ อ่าสามารถสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วก็ครูไพบูลย์ก็พูดถึงเรื่องการรับมือว่ารับมือกับมันยังไงนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนลุคเนาะ ก็ครูไพบูลย์บอกว่ามีคนมาถามผมตลอดนะว่าเคยอ่านคอมเมนต์ไหม ครูไพบูลย์ก็บอกว่าอ่านนะ บางทีก็อยากจะรู้คนที่ด่าเราคือใคร ก็คือต้องเข้าไปดูเลย ก็ อ่า ประมาณว่า เธอเป็นใครหรอ คุณภาพชีวิตเธอเป็นยังไง อะไรอย่างนี้เนาะ คนที่ด่า บางคนเพิ่งเลิกกับผัวมา บางคนเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว ไม่ครูไพบูลย์ไม่มีการโต้ตอบนะคะ ก็คือให้ด่าไปเลย และทุกวันนี้มันก็มีบางคนนะคะที่ อ่า ครูไพบูลย์เอามาเป็น อ่า เอฟ ซี เลยนะคะ คนที่เคยด่าก็คือ เอามาเป็น เอฟ ซี เลยนะคะ แต่ว่าบางครั้งก็มีน้อยใจอยู่บ้าง เคยท้อมากๆ แล้วก็ดาวมากๆ จนไม่อยากทำอะไรนานหลายเดือนเลยช่วงที่เลิกลากับแฟนใหม่ๆ ทำอะไรไม่ได้ งานมันก็ไม่ดี ไม่ได้มีเงินมากถึงขนาดนั้นช่วงที่ อ่า ไปออกกำลังกายเข้าฟิตเนสก็คือช่วงที่ไม่มีงานเลย ก็ดื่มก็เที่ยวไม่มีรายได้เลย แต่สุดท้ายนะคะ ครูไพบูลย์ก็คือดึงตัวเองกลับมา โชคดีที่มีเพื่อนที่ทำธุรกิจออนไลน์นั่นเองนะคะ ก็ อยากบอกว่าคนที่บูลลี่ ครูไพบูลย์นะคะ ครูไพบูลย์เองก็อยากบอกว่าคนที่บูลลี่ครูไพบูลย์ถึงทุกวันนี้ก็คืออยากจะบอกว่าขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ดูพัฒนาการของผม ผมจะทำให้คุณเห็นเมื่อก่อนกับสิ่งที่เป็นอนาคต และผมจะพัฒนาตัวเอง คุณไม่ต้องพัฒนาก็ได้ รอดูอยู่ที่เดิม แล้วฉันจะขอบคุณที่รอดูฉัน อันนี้เป็นคำพูดของครูไพบูลย์นะคะ แล้วก็บอกอีกนะว่าเจตนาที่เปลี่ยนลุคมันก็คือคอนเทนต์หนึ่ง ก็มีคนบอกว่าชอบครูไพบูลย์ลุคนี้ดูอ่อนโยนสร้างสีสัน ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาคอนเทนต์ของเพศ ที่สามมาล้อเลียนหรือมาเล่น ก็แค่ตัวเองคบเพื่อนแบบนี้ก็มีความสุข ก็เลยอยากนำเสนอแบบนี้นั่นเองนะคะ ครูไพบูลย์ก็ยังบอกอีกว่าเรา อ่ามาเป็นลุคมาดาม ก็คือถือว่าเป็นการปิดตำนานกงยูเมืองไทยไปเลยทีเดียวนะคะ ก็ อ่ามันก็อยู่ที่ว่าครูไพบูลย์ก็ยังพูดอีกนะคะว่ามันอยู่ที่ผู้ดูผู้ชมมากกว่าว่าอยากให้ครูไพบูลย์เป็นอะไรในความสุขของเขา เขาเยอะกว่าเรา เราต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อคนหมู่มากนั่นเองนะคะ นี่มือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถือได้ว่าครูไพบูลย์ลุกขึ้นมาครั้งนี้ปรับเปลี่ยนตัวเองขึ้นมาในครั้งนี้นะคะ เพื่อคนดูเพื่อ เอฟ ซี เพื่อคนหมู่มากเลยจริงๆนะคะ เมื่อก่อนก็อ่าสมัยที่เป็นกงลีเมืองไทยเนาะก็จะประมาณว่าอ่ามีแต่สาวๆทักเข้ามา แต่พอตัวเองมาเปลี่ยนลุคเป็นมาดาม ก็มีหนุ่มทักเข้ามาด้วยเยอะเลยนะคะ ก็นี่แหละ ก็แต่ว่าเป็นครูไพบูลย์ก็ได้บอกอีกว่านะคะ ถึงจะอ่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายทักเข้ามาก็คือเปิดใจ เปิดใจอ่าพูดได้คบไปก่อนอะไรประมาณนี้เนาะเป็นคนชอบครูไพบูลย์ยังเปิดใจอีกนะว่าเป็นคนชอบทุกเพศอยู่แล้ว เป็นคนอ่าคือทุกเพศทุกวัยนะคะ ชอบชอบคุยคุยกันไปก่อน เราก็อยู่กับสภาพจิตใจตัวเอง ได้ถามตัวเองมาแล้วว่าเราเข้มแข็งกับตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถอ่อนโยนกับคนอื่นได้เช่นกัน และครูไพบูลย์ก็บอกว่าไม่ปิดกั้นเรื่องของความรัก เปิดใจคบได้ และไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศด้วยนะคะ คุยได้ด้วย คุยแล้วมันใช่ก็คือไปต่อนั่นเองนะคะ ตอนนี้ครูไพบูลย์ก็บอกว่าสภาพของหัวใจตอนนี้ก็คือยังโสดอยู่ แต่ก็มีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆ แต่เราเองแทบจะไม่มีเวลาคุยกับใคร เพราะช่วงนี้เราทำงานหนักมาก แต่งตัววันหนึ่งก็ปาไป สองสาม ชั่วโมงแล้ว แล้วมันยากตรงใส่ชุด ใส่ยังไงให้เข้ากับเราได้ สรีระเรายังไม่ตอบรับโจทย์ของความเป็นผู้หญิง อย่างชุดที่ใส่ที่อ่าเพื่อนๆ เอฟ ซี เห็นในโซเชียลนะคะ การออกแบบดีไซน์ก็จะเป็นเพื่อนทั้งหมด ตัวเองก็คือยังไม่ได้ออกแบบชุดเอง ตอนนี้คอนเทนต์ที่นำเสนอก็จะเป็นแนวสนุกมากกว่านะคะ แต่งหน้า อ่า แต่งหน้าจริงแต่ก็สนุกเนาะ อันนี้ครูไพบูลย์ก็คือแต่งหน้าจริงนะคะ ก็คือเพื่อให้คนดูไม่เครียดนั่นเอง ส่วนเรื่องของหัวใจจริงๆก็อยากมีสาวๆเข้ามาคุยนะคะ แต่ว่าข่าวเราก่อนหน้านี้ ข่าวของครูไพบูลย์นะคะ ก่อนหน้านี้ก็ทำให้สาวๆหลายคนก็กลัวที่จะเข้ามาหาครูไพบูลย์เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของครูไพบูลย์ที่ได้มาเล่านะคะ ก็คือ ตัวเองก็คิดว่าอ่าคนกลัวเยอะ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะคนคิดว่าครูไพบูลย์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง เพราะว่าเคยมีแฟนอายุก็ไม่ได้ห่างกันเยอะแต่ดูเหมือนว่า คนมองว่าชอบเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาก็มีปัญหากับ กันมันจน คือผู้หญิงคน ใหม่ที่จะเข้ามาเขาก็เลยมองว่าฉันควรจะเข้าไปดีไหมก็มีมองมองมาแล้วก็มีหลายคนอยากคุยด้วยแต่เราแต่ครูไพบูลย์ก็ให้โอกาสทุกคนรวมถึงให้โอกาสตัวเองด้วยนะคะ หลังจากที่เลิกกับภรรยาเนาะก็ครูไพบูลย์ก็บอกว่ามันก็เหงา แต่มันก็เหมือนมาแป๊บเดียวแล้วก็ไปบางวันแทบลืมไปเลยเราโสดเราเหงาเพราะในชีวิตกิจกรรมเราเยอะมากถ่ายงานนะคะตื่นมาก็จะ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ตื่นมาก็คือเข้ามาก็จะ ไปเข้ายิมอะไรเงี้ยทำงานอยู่กับเพื่อนนะคะอันนี้ก็คือ ชีวิตหลังจาก ครูไพบูลย์ได้เลิกกับภรรยานะคะก็เล่ามาก็คือมีเหงาเหมือนกันแต่ว่าก็ อ่ามีงานเยอะเนาะช่วงนี้หลังจากเปลี่ยนลุคจากอ่าหนุ่มก้ามปู กลายเป็นสาวหวานช่วงนี้งานเยอะคงไม่เหงาแล้วแหละนะคะ เนาะอันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรอะชีวิตใหม่ไหม เนาะลุคใหม่ดีกว่านะคะก็มี ครูไพบูลย์ก็ได้มาเล่าเนาะ สิ่งที่เป็นกำลังใจที่สุดเป็นกำลังใจให้กับครูไพบูลย์ตอนนี้ก็คือลูกนะคะ ถ้ามีเวลาก็คือกลับไปหาลูกและทุกครั้งที่รู้สึกแบบนี้ก็จะรีบคือรู้สึกเหงาหรือหรือว่ารู้สึกว่า อ่ามันดิ่งอะไรอย่างนี้ก็จะกลับไปหาลูกนะคะรีบกลับไปหาลูกไปอยู่กับลูก และนี่คือความหวังของครูไพบูลย์และก็คือ คิดว่าตัวเองก็คือความหวังของลูกเหมือนกันถ้าเราพลาดไปมากกว่านี้ก็คือครูไพบูลย์บอกว่า อ่าเราแย่มากเลยเราทิ้งเขาเลยนะมันไม่มีความเป็นพ่อเลยก็เลยดึงตัวเองกลับมาใช้ชีวิตให้มีความสุขและก็ให้ลูกนะคะเห็นเราในมุมที่ดีที่สุดทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อลูกนั่นเองนะคะเนาะ ไม่ว่าจะแต่งตัวยังไงอะไรยังไงก็คือ ครูไพบูลย์บอกว่าขอให้มีรายได้เข้ามาเพื่อลูกนะคะ มีรายได้ อ่า ก็คือก่อนหน้านี้ก็ธุรกิจที่ลาวก็คือเจ๊งนะคะ ตอนนี้ครูไพบูลย์ก็คือค่ายเพลงก็ไม่มีนักร้องดัง เลิกกับแฟนมาก็ไม่มีรายได้ ดาวมาก แต่รายจ่ายก็คือยังเท่าเดิม ก็เลยต้องดิ้นรนทุกทางทุกอย่างนะคะ บางทีก็คือกู้เครดิตก็ไม่ผ่าน เพราะว่าครูไพบูลย์บอกว่าตัวเองไม่เคยกู้ ไม่เคยเป็นหนี้ ไม่มีเครดิตแบงก์ส่วนมากเมื่อก่อน ตอนมีรายได้ก็คือซื้อเงินสดตลอดนะคะ หาเงินได้ก็คือ อ่านำไปซื้อนั่นเองนะคะ ก็กว่าจะผ่านมันมาได้เนาะ ก็คือครูไพบูลย์นะคะ ก็เคย เจอเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ผ่านมาได้ทุกวันนี้ก็ ถือว่าโอเคและกำลัง เปลี่ยนลุคตัวเองนะคะ งานก็เข้ามา อันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆ ที่เราได้เห็นลุคของ อ่าครูไพบูลย์อีกมุมหนึ่งนะคะ อาจจะทำเป็นเพราะว่าคอนเทนต์หรืออะไรไง แล้วก็คือเป็นกำลังใจให้ครูไพบูลย์อีกทางหนึ่งนะคะ เพราะว่า เนาะทุกคนก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเราก็ติดตามผลงานติดตามดูพัฒนา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่างที่ครูไพบูลย์พูดนะคะ ก็คือพัฒนาการของเขาเรื่อยๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไงอะไรนะคะ แต่งหญิงแล้วจะ อ่าปังขนาดไหนนั่นเองนะคะสำหรับ แอดก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้สำหรับลุคใหม่ของครูไพบูลย์นะคะ จากลุคหนุ่มก้ามปูกลายเป็นสาวหวานนะคะ ลุคสไตล์ฝอด้วยเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อย อ่า ให้กำลังใจไปเรื่อยๆ แล้วก็มาดูคลิปบางช่วงบางตอนที่ครูไพบูลย์แต่งหญิงแต่งสาวหวานนะคะสำหรับแอดก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
และทุกวันเนี้มันมีนะ มันมีบางคนที่ผมเอากลับมาเป็น เอฟ ซี ผมเลยว่าเธอเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
อ่าอ่า
เธอมีปัญหาอะไรไหมเธอรู้สึกไม่ดีกับผู้ชายไหม
อ
ครับ
อ่าเธอมีปมอะไรกับผู้ชายไหมหรือเธอมีอคติอะไรกับเราเดี๋ยวเราเปลี่ยนแปลงได้นะ
า อ๋อแสดงว่ามีคนที่เคยว่าเราคอมเมนต์ไม่ดีกับเรา เราก็เปลี่ยนให้เขามาเป็น เอฟ ซี เราด้วยการพูดคุยปรึกษากันผ่านโซเชียล
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีเยอะไหมคะที่กลับมาแบบเอ้ยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน
เยอะ เยอะมากเลยครับมีการไลฟ์เพราะเขาบอกว่าอ้าวหลังจากที่ไม่ได้ติดตามเลื่อนผ่านตอนอ้าวพอมาเห็นรูปนี้มาเห็นการพูดแบบนี้แล้วโอ้ฉันกลับมาติดตามแล้วนะ
อ่าอ่า
ไม่คิดว่าครูจะพูดเพราะผมไม่เคยพูดเพราะเมื่อก่อนเราเรามีเรื่องทะเลาะเรามีดราม่ากันพอผมเป็นผู้ชายผมพูดไปมันเหมือนเป็นการ
อืม
แก้ตัวหรือเป็นการพูดเพื่ออะไร
ค่ะ
ครับ
ไม่ดีเลยแต่ทุกวันนี้ผมพูดในมุมของผมมุมของการใช้ชีวิตมุมของไลฟ์สไตล์แล้วก็การ
อืม อืม
change การเปลี่ยนแปลงตัวเองแค่
ครับ
ค่ะ
นั้นครับ
แล้วมีน้อยใจไหมเพราะว่าคือ